ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายจอมขี้เกียจคนหนึ่ง วันๆเขาไม่ทำอะไร อาศัยอยู่กับแม่สองคน
แม่คะ หิวข้าว หิวข้าวครับ
โอเค แต่เราไม่มีข้าวแล้วนะ
หอ
ไม่มีเงินซื้อข้าวสารแล้ว แม่ให้เอาวัวนี้ไปขายนะ
โอเค นะนะนะ
หนูน้อยเจ้าจะไปไหน
ฉันไปหา ฉันไปหาเงิน
หาเงินเอาอะไรไป
เอาวัวไปขวา
เอาวัวไปขายเหรอ
จะเอาวัวไปขาย
อ๋อ เอาอย่างนี้ได้ไหม ฉันมีถั่ววิเศษ
ได้ ถั่วลิเศษ
ใช่
ไม่ใช่ถั่ว ถั่วลังเทาเปล่า
ไม่ใช่ถั่วลันเตา มันคือถั่ววิเศษน่ะ
เชดูชิชิ
นี่ไง
เอาไปวัว
โอเค บ๊ายบาย
แม่
หืม
ฉันได้ถั่วลิเศษมา
ว้าว ฮะ ถั่ววิเศษ
ถั่ว
เอามาทำไม นี่แน่ ไปเลยนะ เธอโดนกักบริเวณ เย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวเย็น
ฮะ
เช้าวันต่อมา
ไม่ต้นถั่วยาวอย่างนี้มันใช่ต้นถั่วลิเศษจริงๆด้วย มีปิดอิบอิบทางนี้ที่ไหนกันเนี่ย ที่ไหนกันเนี่ย ที่ไหน อุ้ย กอกกอก กอกกอก
แอด เธอมาจากไหน
ฉันมาจากข้างล่าง
แล้วเธอเป็นอะไรมา
ฉันหิวข้าว
อ่ะ เข้ามาก่อน เดี๋ยวก่อน ถ้าเธอได้ยินเสียงยักษ์กลับมา เธอจะต้องรีบไปหลบในเตา เข้าใจไหม
เข้าใจ
อ้าว เข้ามา ระหว่างที่แจ็คกำลังนั่งรอข้าว ลาลาลา
อุ้ยเอ๊ะ
ฉันได้กลิ่นเด็กด้วยจมูกของข้า
แม่
ทำไมข้าได้กลิ่นเด็ก กลิ่นเด็กอยู่ตรงไหน โอ้ ไม่ใช่ มันคงเป็นกลิ่นเนื้อที่ฉันให้หมากิน โอเค เดี๋ยวฉันกินข้าวแล้วไปเอาทองมาให้ ฉันจะนับทอง หลังจากที่ยักษ์กินข้าว ยักษ์ก็นั่งนับทอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ทำไมง่วงอย่างนี้เนี่ย
ยุน
แจ็คขโมยทองของยักษ์แล้วก็ปีนลงมาหาแม่
แม่
ว่ายังไง
กินหน้าทอง
อู้ อู้ เรารวยแล้ว สามเดือน ทองที่แจ็คขโมยมาก็หมดไป เขาจึงปีนต้นถั่วไปเพื่อที่จะขึ้นไปบ้านยักษ์อีกครั้งหนึ่ง
กอกกอก
แอบ เดี๋ยวก่อน ครั้งที่แล้วเจ้ามา ทองของข้าหายไป
ไม่มี
หิวไหม
หิวมาก
ภรรยายักษ์ สงสารเด็ก ก็เลยให้เข้าไปในบ้าน ลอลอลา ฉันได้กินเด็กด้วยจมูกของข้า
เอ้ย
ข้าชอบกินเด็กเด็กของข้า ทำไมได้กินมนุษย์ กินเนื้อใช่ไหม วันนี้ไปเอาไก่มาให้ข้า ข้าจะให้ไก่ออกไข่ให้ข้า นี่ไก่มาแล้ว ว้าว นี่มันคือไก่ ทองคำจงออกไข่ ว้าว หลังจากนั้นยักษ์ก็หลับไป
ปีนปีนไปปีนปลากินไปแม่ขา
ครับ
เอาได้ทองมา
ไหน โอ้ นี่คือไก่ที่ออกไข่เป็นทองเหรอ แจ็คยังอยากจะได้ทองจากยักษ์อีก เขาจึงปีนขึ้นไปข้างบนอีกครั้ง ปีน ปีน ปีนขึ้นไป
กินเร็วหน่อย
แต่รอบนี้เขาไม่เคาะประตู เขาแอบเข้ามาในบ้าน แล้วเขาก็เปลี่ยนที่ซ่อนจากเตาเป็นหม้อ ลาลาลา ฉันได้กินเด็กด้วยจมูกของข้า ภรรยายักษ์จึงบอกว่าต้องอยู่ในเตาแน่เลย ยักษ์แล้วก็ภรรยาไปค้นหา ค้นยังไงก็ไม่เจอ ค้นยังไงก็ไม่เจอ แล้วเขาก็กินข้าว แล้วเขาก็นำพิณทองคำวางมาตั้งมาตั้งไว้ จงเล่น แนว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  แล้วยักษ์ก็หลับไป
ช่วยด้วย
เจ้าขโมยพิณยักษ์ของข้า พิณทองคำของข้า เอามานี่ เอามานี่
คัน ปิ้น
เอามานี่ เอามานี่ แจ็คปีนลงมา ยักษ์ก็ตามลงมาด้วย แจ็คถึงบ้านจึงตะโกนว่า
แม่เอาไฟมาแล้ว
เอ้า อ้าว ช่วยกันตัด ตึง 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 แล้วต้นถั่วก็ล้มลง ปึ้ง บายบาย
บ๊ายบาย